โจอยู่ไหนครับ
วิ่งเข้าป่าครับ
เข้าป่าเนินไหนครับเนิน58เนินอะไร
เลี้ยว
เดี๋ยวนะ
เยี่ยมขึ้นมาเรื่อยๆเจอเลี้ยวแล้วเจอแยกเลี้ยวขวา
ตรงที่พวกผมอยู่กันนะครับ ตรงที่พวกผมอยู่กันเยอะๆเลยครับ
mark เลย mark เลย ท่านผมไม่เห็นมันนะ
ผมไม่เห็นเหมือนกันอ่ะ
ผมอยู่ในพุ่มอ่ะผมไม่เห็นมันเลย
ระวังระวัง
มีเสียงรถมีเสียงรถ
รถเรา
จุด A3
ขี่เข้าไปได้ไหมขี่เข้าไปในพุ่มไม้เลย
ผมเห็นแล้ว
ไปตรงไหน
เกิดยัง ตรงไหนตรงไหน
ขี่ไปในพุ่มไม้ชนเลยเหรอ
ตาย ตาย
เยี่ยมมาก
มีคนไหมเหรอ
ต้องให้นักบินลงมา
ตายมีหมายจับด้วยคนเนี้ยเฮ้ยเสียงรถใครอ่ะ อ๋อโอเคโอเค
แหมยืนขึ้นซะเห็น
อ๋อมีหมายจับด้วยฆ่าคนตาย2 คน
มีคนเดียวใช่ปะ
หมดละหมดละ
เก็บของเลยครับ
แหมว่าผมจะลงมายิงนี่ยิงได้เลย
แหมไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตนัดเก็บหมด
โอ้ยล็อกพลิก8 อัน ไปขึ้นฮอต่อเรา
เดี๋ยวนะดูก่อนโอ้โห240,000ได้ครึ่งเดียว
อี
ก120,000
ผมยิงมันล้มแล้วนั่นน่ะ
มีเอี่ยวมีเอี่ยวไอ้เอี่ยว
มีนิดนึงดิ
โอ้โห
ขอสอสระเอือกอเสือกนิดนึง
อ๋อนิดนึง
ซ่อมฮอหน่อย
ได้ครับ
ผมไม่ใช่แค่เอาหนึ่งอีกทีนึงนะ
ไป
ครับ
โอ้ยคอกระจกร้าวเลย
ใครว่างๆเรามาเคลียร์ในธนาคารนี้ดิ เอาปิดตู้ไอ้โดมให้หน่อยผมเห็นโดมเปิด
ผมว่าเราไปเคลียร์ธนาคารก่อนไหม
ไป
เคาน์เตอร์
ครับ
ไปธนาคารเลยครับแถวหนึ่งมันเคลียร์แล้วไม่มีเสียงปืนแล้ว ผมเคลียร์แล้วนะ
ปิดโดมธนาคารผมจะได้เห็นไงว่า
บอกทางด้วยครับบอกทางด้วย
โอเคครับ
ข้างหน้าถนนใหญ่เลยใช่ไหม
ตรงไปเจอถนนใหญ่ครับ
ท่านแบงค์เอ้ยท่านนัท พาผมกลับไปสอนอแอทิล่าก่อนผมขอไปซื้อไอ้แท็บก่อน
เอาแท็บยัดใส่เครื่องบินเนี่ย ได้เยอะ
เลี้ยวซ้าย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 
เอาลูกกระสุนปืนใส่เครื่องบินไว้ด้วย
แท็บไว้ตรงไหนบอกด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดขับรถผ่านกัน เพราะว่าเดี๋ยวเคยขับไป checkpoint หนึ่งต้องขับผ่าน
ว่าไง
ผมขอไปเล่น civilian ก่อนได้ไหมครับไปเก็บเชอรี่
ไอ้เจ้าปันมาแล้วนี่โทรหาปันเลยไอ้ต้องบอกให้ได้หน่อย
โอ้โหแม่งเอ้ยร้อน
อีกแล้วเร็วอีกแล้ว
รถมันเลี้ยวมันทุบไปเลยอ่ะ
ยิงให้ผมด้วยยิงให้ผมด้วย โอ้ตาย
อ้าวเฮ้ยทำไมตายอะไรตะโหตกใจ
เอายิงผมด้วยยิงผมด้วย
ตายปะเป็น
เต็มปะ
เต็มเชิญกันเยอะเลย
รถเมื่อกี้อะเมื่อกี้
พี่ปันเขายังไม่มาเลยครับ
มันหักแล้วมันไปเลยอะคันเนี้ย
เหมือนผมเห็นรถ
มันมายัง
ยังครับยัง
ไปเล่นซิลเล่นก่อนได้ครับแล้วเดี๋ยวค่อยมา
ครับผม
เดี๋ยวไปขนยานะ
ไม่ผมเป็นคนลูกพีชเฉยๆเก็บลูกพีช
ไปให้เลยไปขายไปได้เลย
โอ้โหเงินหายไปตั้ง2 ล้าน
บอกว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ก็
ไป
รถคว่ำ
ก็ถามข้อมูล
รถไง
ตรงไป
อ้าวแล้วรถใครเนี่ย ใครขับรถแบบนี้เนี่ย
แต่ลง stream ไม่น่า
สะพานแล้วนี่แหละ
ผม
ที่รอมานาน
ลัดเลี้ยวขวาลัดเข้าไปเลย
วินโดว์ใหม่เหมือน
ลัดเข้าไปไม่ได้พี่รถคันนี้ไม่ช้าลัดเข้าไป
โอเคตรงไป
หรอไม่รู้ว่ะ หรือพี่ backup เก็บข้อมูลไว้หมดว่ะไม่รู้ ไม่รู้
ไป
พอเลิกขับเร็วเลิกขับเร็ว
แยกหน้าเลี้ยวขวา
ฮัลโหล
แยกหน้าเลี้ยวขวา
เดี๋ยวซ้ายก่อนไม่ได้เหรอ
ขวาขวา
เอาเป็นมุมมองเลย